อ่าครับวันนี้นะครับก็มีในส่วนตัว OPPO นะครับ ตัวนี้เป็น OPPO เค สาม นะครับ OPPO เค สาม นะครับ ถ้าสำหรับ ลูกค้าหรือพี่ๆท่านใดนะครับ จะเช็ครุ่นว่าเป็น OPPO รุ่นไหนนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ กดไปที่คำว่า Software Version นะครับ ก็จะขึ้นเลขโมเดลมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะปลดรหัสหน้าจอนะครับ ตัวนี้ OPPO นะครับ ตัวนี้เป็น เก้าห้าห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ
ซิมในเติมตัง ห้าสิบบาท
อ่า หนึ่งเก้าห้าห้า เป็น OPPO เค สาม นั่นเองนะครับ ผมก็จะโหลด ROM มานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทา แจ้งทางศูนย์นะครับ เขาเข้ามาแฟลชนะ ROM ให้นะครับ เพื่อปลดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ ตัวนี้ทาง OPPO นะครับ ถ้ามือถือ OPPO Realme นะครับ หรือ vivo รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมีอยู่สองทางเลือกนะครับ หนึ่งคือนะครับ แฟลช ROM ศูนย์เหมือนที่ผมกำลังจะแฟลชนี่นะครับ กับสองนะครับ อ่า แกะเครื่องนะครับ เพื่อ ทำการ จ้ำนะครับ ลวด เพื่อเขียนซอฟต์แวร์ปลดล็อกเข้าไปบนเม็ดโดยตรงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าแล้วแต่กรณีว่าให้แกะเครื่องได้หรือไม่นะครับ ถ้าลูกค้า ไม่อยากให้แกะเครื่องกลัวหมดประกันก็แฟลช ROM ศูนย์ได้นะครับ ทางร้านของเราก็มีบริการให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ หรือลูกค้าต้องการใช้งานด่วนนะครับ บอกแกะเครื่องได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะแกะให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอทางทีมงานนะครับ OPPO นะครับ เข้าเข้ามาทำการใส่รหัสเพื่อเปิดซอฟต์แวร์ตรงนี้ให้นะครับ ตอนนี้ผมโหลดซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ทางทีมงานเข้ามาแฟลชให้นะครับ รอสักครู่ครับ อ่าครับ ตอนนี้พนักงานหรือว่าทีมงาน OPPO ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับของผมยังคงติดรหัสนะครับ ผมก็จะทำการปิดเครื่องแล้วก็เข้าโหมดรอทีมงานเขาสั่งให้ เข้าโหมดแฟลชนะครับ
ครับไปรอนี่ก่อน แล้วได้ที่มันกับเพื่อนกัน
ได้เหมือนกันครับ แต่หกเดือนนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้ใช้ได้ ที่ลองกด กด
นี่นะครับ ผมเข้าโหมดตัวนี้รอรอทีมงานนะครับ แป๊บหนึ่ง ครับ
โอ้มีเพลง
เอาอะ
เดี๋ยวจะพูดแล้วค่ะ พี่แล้วขอโทรศัพท์หน่อย
อ่าครับ ตอนนี้ ทางทีมงานนะครับ ก็สั่งแฟลชตัวโปรแกรมแล้วนะครับ อ่ามันก็จะเริ่มแฟลชอ่า ROM อ่าที่เป็น default เข้าไปนะครับเคลียร์แต่ว่าตรงนี้การแฟลชตรงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ ยกเลิกยกเลิกหรือว่าอ่า เครื่องที่ติดโปรรายเดือนอะไรพวกนี้ เพราะว่าการแฟลชแบบนี้นะครับ มันจะมีการยิงอ่า protection ยิง อี เอ็ม ไอ เข้าไปตรวจสอบที่เซิร์ฟเวอร์ว่าตัวเครื่องตัวนี้ อี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องติดรายเดือนหรือไม่ ถ้าเป็นเครื่องติดรายเดือน มันก็จะสั่งให้เรา เขียนซอฟต์แวร์ที่เป็นของซอฟต์แวร์รายเดือนเข้าไปนะครับ จะเป็นแบบนี้มันไม่สามารถที่จะ สั่งแฟลชแบบนี้แล้วยกเลิกโปรรายเดือนได้นั่นเองนะครับ ก็ อยากจะทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอให้ตัวโปรแกรมแฟลช ROM เข้าไปครับ ใช้เวลาประมาณสัก สิบนาทีนะครับ อ่าครับ ตัว มือถือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารหัสนะครับ หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เข้าสู่ หน้าเมนูปกตินะครับ ก็ตั้งค่าถัดไปได้เลยนะครับ อ่าครับก็จะเห็นได้ว่ารหัสนั้นหลุดแล้วนะครับผม ก็ หลักการก็จะเป็นการทำงานประมาณนี้นะครับสำหรับการปลดรหัส OPPO นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการแกะเครื่องจิ้ม Test Point นะครับผมต่อลวดเข้าไปนั่นเองนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดหรือพี่ช่างท่านใดนะครับ ติดงานติด OPPO ติดรหัสนะครับ หรือว่า Realme ติดรหัสหน้าจอนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้กับสอบบริการครับผม สมยศบุญคงนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้